สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งพักผ่อนอยู่ แต่สิไปเบิ่งเรือแข่งเขาก็ยังไม่ได้แข่งซ้ำตอนนี้ที่ผู้บ่าวหนูมาแล้วพี่น้อง แต่เขาไม่สนใจหนูเลยอ่ะหนูควรทำไงดีอ่ะ เขามาเขามากับพี่น้องเขาเขามากับน้อง แต่เขาไม่สนใจหนูเลยอ่ะ หนูควรไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะแม่พูดแล้วไปพูดแล้วพูดพูด
เป็นพิเศษเลยวันนี้
งามบ่ได้วะ งามบ่ได้
งาม
อ้าวสิไป ไปเบิ่งเขาเล่นบักทะเลบักตัวบักทะเลเด้อเอาพี่น้องผู้บ่าวตามยัง อ๋อผู้บ่าวจะมาปลุก
นี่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 
นี่อย่าง
สาวเอ้ยนี่นี่
อ้าสวัสดี
เอฟซีฝั่งไทย
อ๋อสวัสดีอ้า
โอ้ ยอยู่เมืองสองคอน
โดยมาส่งคอน
โอ้ ยจกกดให้ตลอดอยู่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
อยู่บ้านโคกบ้านดงนี่มุกดาหารนี่
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณ
ก็เคยเห็นเพิ่นเพิ่นนั่นดูน่ะนะกับกับนี่นี่นี่
อ่า
จำได้อยู่ปีที่แล้วเจอกัน
เออที่สนุมาน
ปีที่แล้วก็เจอกัน
เออ
โอ
เจออยู่ไป
้
อ๋อล่าสุดเจอซีนี่ขอบคุณค่ะ
มองมาเมื่อกี้เออจำได้เลย
มาแต่เมื่อวานนี่ คนจัดกันอยู่นี่เต็มอยู่นี่
อ๋อพี่น้อง
มาตลอดประมาณแต่นี่นะมั้งโอ้ย โนโน่ เมืองลาวตลอดเลยนี่นะที่อำมาลาน้องเอื้อย น้อง
เอฟ ซี บามี เอฟ ซี ขอบคุณค่ะได้เห็นมาเจอ
อันนี้นะนี่เป็น อันนี้เป็นหลานเท่านั้น
เป็นร้าน
จักแต่เปิด
บาบอย
บอกทีมงานบอก
เป็นทีมงานนี่เป็นทีมงาน
ติดตามหนูนำเลยนะจ้า
กดให้ตลอดเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่า
อ้าวพี่น้อง
แต่เมื่อวาน
เจอพี่
เอามาได้เป็นป้านนี่เด็กใกล้ๆนี่
ดีใจอ่ะ
เออ ยังจืดเนี่ยมันจะไกลเนาะ
เมื่อกี้ว่าฝันเลยว่าจะได้เจอสัน
จักกิโลมานี่นะแต่แต่สองคนมานี่นะ
ก็หลายอยู่เนาะ
กลายเนาะต้องจอดผ้าโทษ
ไม่เป็นสิบกิโลนบ่เนาะแต่บ้านเอามาเนาะ
แมนบ่ฮอด ปานนั่นจะบ่ฮะ
เจเอฟ ซี
ไกลอยู่เด้ไกล
ดีใจเพิ่นว่าโอ้เฮาก็ดีใจได้เจอ
อันอันงาส้มอย่างในเมืองตลอดนะแมนแมน
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินต่อค่ะพี่น้อง อ้าเพลงครับ พอ fc คนทางไทย พี่น้องเจอ fc ค่ะ
ไปขี่อยู่นะ
ไปปะนะ ดีใจนะเห็นเบิร์ดว่าใส่ว่าดี อ๋อยังไงอ่ะดีใจ
ไม่ยัง
ไปหาเราบังเฮือ
สบายดี สบายดี
พี่น้องเอ้ยผู้บ่าวเมินเห็นอะไรดี
ฮ้อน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 
ผู้บ่าวเมินเห็นอะไรดี ผู้บ่าวไม่สนใจหนูเลย
ว้าว ไม่ใช่ว่าไม่สนใจผู้ว่าว กำลังทำใจ ผู้ว่าวอกหัก
ล่าสุดผู้บ่าวเมียปลาค่ะ
เออผู้ว่าวเมียเผลอ
อ่าเมียเผลอบอก เออบ่ว่านั่นแหละถ้าเมียเผลอนะ
ฮะ
เครียดแล้วว่าเมียเผลอ
เสียหา อันนั้น อยากมาบุญ บอกว่าเขาจะเลิกแล้วสิมาจากไหนฮะก็เลิกโรงเรียน
เดี๋ยวเฮาสิรอต่อพี่น้องเอ้ย เชิญหาไผ่
อันลูกชาย
อ๋อตายละ สิเมื่อไว้อยู่นะ
อากาศฮ้อนพี่น้องรู้สึกว่าฮ้อนหลาย เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยพ่อ เอฟ ซี หลายบ่เจ้าฮะ เอฟ ซี มาแต่ฟังฟังไทยหลายบ่มื้อนี้
บ่เห็นเห็นผู้เดียวแหละเพิ่น
อ๋อดีดีดีเพิ่นพ่อ เอฟ ซี เนาะดีใจหลาย
เอออยากได้เสื้อได้ดำเห็นเสื้อตัวนั้นงามๆ
เป็นไงมานี่มาเที่ยวงาน สนุกไหม
บ่ม่วน
อ้าวคือบ่ม่วน
บ่มีผู้บ่าวมา
เฮ้ย เดี๋ยวจะว่าซั่น
บ่ม่วนแล้วเจ้าเมินบ่ม่วน
อืม
ตะกี้ก็ม่วนอยู่เดี๋ยวนี้น่ะบ่ม่วนจะเมินข้อยน่ะบ่
ก็ให้ทำใจก่อนในช่วงนี้ก็ทำใจ
โอ้ยสิทำใจยากยังปอกบาดเดียวก็แล้ว
ทำใจ ทำใจยังบ่แล้วทำใจทำใจยังบ่ได้ คนคนหัวใจกำลังตกโดนทำใจบ่ได้
เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาแล้วก็มาแบบบอนเก่า
อืมยังเก็บบ่ได้ยังปล่อยไปซะก่อน
พี่น้องล่าสุดผู้บ่าวผู้บ่าวเมีย
บ่ได้ค่อยลงคลิปนะตอนนี้นะ คลิปก็ค่อยได้ลง มีอารมณ์จะลงคลิปเลยช่วงนี้มันมีบรรยากาศ
ส่วนคุณอากำลังลมกับ เอซี
ตั้งใจทำงานอย่างเดียวต้องสีเข่า
อยู่
กับเลี้ยงงัว
มักซี
อืมมักสี
มักซีแต่บ่ซีนะ
ตั้งใจสีเข่า สีเข่าก็เลี้ยงวัว
มักซีแต่บ่ซีนะ
เมื่อนั้นก็ไปอันนั้นเมื่อนั้นก็ไปยามลิง
หาซื้อเสื้องามๆหาซื้อเสื้องามๆ
ฮะ ซื้อเสียงงามหมูเรียก
ตัวละสิบห้าพันเจ้าเอ้ยเสื้อยืดเท่านี้เดียว
ไปเลี้ยวสิซื้อเนี่ย ไปเลี้ยวสิซื้อน้ำเลี้ยงบัด
บ่นะสิซื้อเสื้อใส่มันบ่มีเสื้อใส่แล้วนี่
งาม ปิดเน็ตไว้ก่อนเสร็จหาหมู่ก็บ่เห็นจะทางใดเบิด
เดี๋ยวจะไปเบิ่งเรือแข่งก่อนพี่น้อง
โอเคเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
สุดออกมายืนรอพี่น้องแต่สิเมื่อหรือบ่เมื่อรอเบิ่ง แข่งเรือก็ยังบ่จบดอก บรรยากาศยามแลงค่ำๆอ้าซาเล้ง Oh my god สองผัวเเมียสองคู่ไหม แต่กับผู้บ่าวทั้งหลังสองคนเอ้ยสองคน เมื่อกี้เนี่ยผู้บ่าวเอิ้นกินเบียร์นะพี่น้องเอ้ยโต๊ะนะโต๊ะข้างๆนั่นนะเด้นะ แต่ผู้บ่าวคนใดบ่จำบ่ได้ โอ้คอนเสิร์ตสีม่วงนะนั่งบ่เห็นหน้านั่นแหละคนนั้นแหละ ตอนนั้นอยู่งานมาฮอดผิดเลยเด้อค่ะแมปมาบาดเดียว หายโตปึ๊บพอดงาน
รวดเดียวสองงาน
งานวันเกิดเพิ่งพาเค้กไปเรียบร้อยผู้ตัดก็ไม่ผู้อื่นดอกอีเอื้อย
อืม
พอได้ที่ก็กลับไปหมองเก่าอีก
พอได้ที่ก็กลับเป็นบอนเก่าผู้ชายส่วนอยู่เด้อ
<laughs> แม่ไปกลับไปอยู่บ่แม่ กลับไปอยู่พุ่นอีกวะ
อันเจอกันหน้าเวทีเด้อเจอกันหน้าเวทีไปกินเบียร์น้ำเด้อว่าซั่น อ้าย
มันคืออยู่บ้านด่านนี่กราฟแท้
ไปกินเบียร์แล้วไปกินหยังนางก็หัว
กราฟ
ไปใส่แหละกับเขานั่น
แม่ นั่นคือบ้านด่านนี่ลูกกราฟแท้
เอ้าอ้วนอ้วน
มันไม่ได้ไกลเนาะ
แม่นมันใกล้ อันนี้บ่ใกล้ๆทางก็ขี่คือหยังนี่คุ้มก็คุ้ม
แต่บ้านด่านมันบริไกล ดามดามดามมันไกลๆแบบมันตก
ผู้บ่าวนู่นนั่นไปเอาหัวเขาคอกครับพี่น้องอันนี้พ่อปู่นี่ค่ะพ่อผู้บ่าว
เออ อ้วนถอยออกมากันยังบ่ ถอยหลังออกมา
โอ้ยกินไปแต่ขี้เดียดที่เดียนั่นนะ
ถอยหลัง
เอาเขาเอาหน้า
สิกินเสสวนกันได้มื้อนี้นะ
เอารถจักรหรือเอา
บ๊ายบายเอ้ยบ๊ายบาย
อ๋อ สิเฮาสิได้กินเสซวนครั้งแรกกับมื้อนี้แหล้ว กินยำจีน
แม่น
เฮ็ดเสสวนค่ะ
ไปผ่านไปแล้วเพราะว่าจะแม่นซ่ามึงประหยัดแป้งนัวครับแม่ค้า
มันจะบ่เหลือบ่
อะยังนี่
ลาบหมู
ลาบหมู
เอามาพี่ของมันนะ
เข่าได้จ้ะ
ข้าวยังบ่มีบ่ให้ไอ้บ้างเอาข้าวมาเด้อ
ไม่ใช่จากเข่าเขานะ
เฮ้ยสรุปแล้วมึงบ่ได้ซื้อมาเขา
แน่เข่าบริ
มันบ่มีข้าว
มันบ่ได้มีมีแต่ข้าวเจ้านะ
เอากระบอกมึงซื้อเขามา
แน่ไปเอาปื้อไปเอาเข่าก่อนไป
เอาบ่ได้ซื้อผัดอันนั้น
อืม
อืมกินบ่ได้
โอ้ยตะหน่าย
ป้าบวช บวช
อย่ามา
อี
อันนี้
กินนี่แม่ลูก
เป๊ปซี่
อืม
นี่บอก
เห็นเสื้อตัวนั้นว่าสิซื้อบ่ได้ซื้อซ้ำพี่น้อง
มันเป็นนั่นบ่
บ่มีเขาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดตัวงามๆหนูว่านะ
นี่นี่มากิน
กูเราเข้าใจว่ามึงซื้อข้าวเจ้ามา
อืม
อืมกูเราคิงเจ้าเจ้าของบ้านเต็มที่
เอ๊ะบ่มีเขาคือเก่า
บ่มีเขาซ้ำ บ่อนคายเลย
อืม
อะไร
มีแต่ข้าวเจ้า
อ่าอัน
กับแกล้ม
เป็นได้พ่อปู่แซ่บอยู่
อืมครับครับครับ
อะไรก็
แล้วเขามานั่งสินั่งสวนแล้วสิ
เขามานั่งนั่งทางพิงกันนะ
เอาเลยนะได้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 
โอ้ย
ได้เลยลูกได้แล้วได้แล้วพ่อ
กระนางน้ำกันเกิน
นี่มานั่งใกล้ป้า
ม้วนนั่นพ่อจะยำบ่ได้
เออ
นี่
ใกล้
พอสิ
เขามานั่งใกล้ไม่ใหญ่
กันแนวนอนนี่
เออ
แม่มานั่ง
นั่งใกล้แม่ใหญ่ก็ได้
แล้วคอนแบบนั้นแบบกัน
เขามานั่งให้ก็ได้มาเขามามากินน้ำกันไปกินอยู่นอก
เขาทำมึงหนักถูกปะพ่อ
อันนั้น
เขามากินน้ำกันมันจังคือ
มึงบ่
อดามเย็นไหมเย็นให้เราไหมอดาม
นี่ก็สิตก
เย็นไหมจอกมันหัวเปลี่ยน
จังว่าบ่อยากเข้า
อีส้มขยามันสิ
ไหม
เปลี่ยนจอกไหมอดามมันหัว
เป็นยัง อีส้มมันก็บอกเป็นยังดอก
อะจอกจกโจก
มันหัวอะไรนี่
เออ
โอ้ยจอกมวยหัวแล้วกินด้วยหัวแล้ว
<laughs>
อ่าตกเลย
กินไหมล่ะ
จมสิแตกดู
เอา
นี่นะสิย่างย่างเอ็นนี่มันบ่แล้วมันบ่นี่แล้วเฮาสิ
บออยากกินเสชวนนะ
เสสวนกันบ่ยังอยู่เฮือนน่ะปื้อพูนลงเอา
ที่ลงไปเอาหมอนะก็ได้ว่าลงไปเอาหมอแกงสะดอก
บ่แล้วหมอ
หมอจุ่ม
อืมเอาเดียวอดเอา
เดี๋ยวสิดังไฟให้เด้
อันตัวนี้เฮาสิย่างอันนี้
มันจะบ่มืดบออยู่ในนี่นะ
เมื่อจะเราหาไฟมาใส่
อืม
โอเคพี่น้อง
เฮ้ยหมูบาง
ฮะ
ยกข่าวไปเพียงส
เนื้อออกเป็นผูกงัว
เอากินตัวนี้ก่อนเอา
นีก่อนพี่น้องเลย ยกข่าวไป
ข้อยละเมื่อยนำเอื้อยข้อยเลยคิดว่ามีไฟแหละ
ยูเซ่ยูเซ่เนี่ยอ่อยนะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยที่ติดตามขอบคุณหลายๆมือเดียวสองงานโผดโพดีเนาะ
อันเด้ไม้อันเด้กับอันนั้นนะไม้นะผ้า
เอื้อยก็บ่ซื้อดอกไฟตัวมันมีสายแหน่มาเสียบปลั๊ก
นั่นแหละ
อลังการ
นี่นะ
เออมันสิเฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนี่ มันก็เลยไปได้อยู่หุ่งอยู่แต่ก็กินแบบมืดๆเด้คือสาวตะเกียงหน่อยอะ
มันมีปลั๊กไฟ
โอ้ย บ่แม่นสาวตะเกียงน้อยเด้อค่ะนี่
มันหมดยุคแล้ว
มีปลั๊กไฟอยู่
เออ คันกินกับผู้บ่าวก็พอว่าอยู่ ผู้บ่าวก็จักไปทางใดแหละผู้บ่าวนี่ก็ดาย
ผู้บ่าวก็สิขึ้นมากินอยู่
ผู้บ่าวก็ไปเอางัวเขาคอกค่ะเด้
เออ
ถามว่าบ่เอาควายเข้าคอกนะว่าสิไปจับควายช่วยอยู่
เลี้ยงงัวอยู่พุ่น
ควายก็บ่ เอาเข้าคอกนี่บ่
เอามาจานไปหน่อยจานน้อยมันสิไปอันนี้
กินข้าวพี่น้องบัดนี้
เอาก็เป็นตะหัวแถมนั้นเลยบ่ได้เป่าได้ปิ้วพี่ยังเอ้ย
มันเท่บอ
อืม
อืม
เทจวกบาดเดียวค่ะ
มันบ่เบิดจักเทื่อ
ลูก ลูกนางอันนี้ผัดเป็นอันนี้เนาะ เอาซั้น <laughs>
ไปเลยแม่ลูกเมื่อเอาเขาเออรถบ่มีบ่
ใครดอกแม่นางบ่อยู่แม่นางลงไปเอาข้าว
ต้องไปชิเมื่อนะพ่อกับบ่เมื่อ
พี่น้องมา มายกยก
เอาเอง
ของไผแหน่นี่น่ะ
นี่อ่อยเจ้ากันทงน้ำยาป้าพนุ่มแล้วเนาะ
ของไผแหน่นี่
เออแล้วก็หั่นตัวนี้ลูก
เนี่ยมันเปลี่ยนมุมเรื่อย
ไม่ใช่ผ่านเอาค่ะ
ค่ะ